กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยกลับมาอยู่กับครัวอ้ายริชครับวันนี้เราจะมาทำเมนูต้มจืดกระดูกหมูผักกาดดองอีกแล้วพอดีนึกอยากกินครับวันนี้แม่บ้านพาไปซื้อกระดูกหมูมาก็เลยนึกอยากครับวันนี้อยากกินอะไรร้อนๆสดร้อนๆให้มันโล่งคอนะวันนี้อากาศยังหนาวอยู่เหมือนเดิมครับไอร์แลนด์ก็สวัสดีเช้าๆจากฝั่งไอร์แลนด์นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงกว่าแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้วัตถุดิบผมก็เตรียมไว้หมดแล้ว ตั้งหม้อไว้รอแล้วน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมทำ ต้มจืดกระดูกหมูกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากครัวอ้ายริชนะครับมาครับเพื่อนๆผมก็แอบตั้งน้ำร้อนไว้ แอบตั้งไว้นานแล้วแหละเดือดแล้ว เราก็จะมาปรุงเลยนะครับเพราะว่าของทุกอย่างก็ เรียบๆง่ายๆครับเตรียมของไว้แล้วกระเทียม เกลือครับ เกลือน่าจะประมาณ1ช้อนชานะครับ หลังจากที่เราใส่กระเทียมใส่เกลือลงไปแล้วแล้วก็มาปรุงด้วยกระดูกหมูนะครับกระดูกหมูเนี่ยผมเอามาสับมาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอากระดูกหมูมาต้มกับน้ำเกลือ1รอบนะครับต้มเพื่อที่จะล้างคาวเลือดมันออกแล้วก็เอาไปล้างน้ำสะอาดล้างทำความสะอาดขัดคาวเลือดออกให้เรียบร้อยนะครับหน้าตามันก็จะดูสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับโอเคแล้วก็เอาใส่ลงไปเลยครับใส่หม้อลงไปเลย เป็นวิธีการทำง่ายๆนะครับมันจะทำให้น้ำซุปของเราใส น่าทานแล้วก็ไม่มีฟองนะครับฟองจะไม่เยอะเพราะเราได้ต้มคาวเลือดออกมาแล้วล้างคาวเลือดออกแล้วมันก็จะทำให้น้ำใสน่าทานครับ แล้วก็ตามด้วย ผักกาดนะครับอันนี้เป็นผักกาดดองผักกาดดองผมก็มาหั่นเหมือนเดิมครับเอามาหั่นแล้วก็เอาไปต้มต้มทิ้งน้ำมันรอบนึง แล้วก็ใส่เลยครับ เป็นวิธีทำง่ายๆไม่ยุ่งยากครับแล้วก็กับข้าวน่าทาน โอเค แล้วก็ผมจะปรุงด้วย พระเอกเหมือนเดิมครับซอสผัดอเนกประสงค์สูตรครัวอ้ายริชผมใช้1ถ้วยแบบนี้เลยเทลงไปเลยครับแค่นี้ แล้วก็ปิดฝาครับ รอให้เดือดพอเดือดแล้วเราค่อยมาใส่ต้นหอมผักชีนะครับที่เราหั่นไว้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับนี่เป็นต้นหอมกับผักชีที่ผมเตรียมไว้ ก็ แค่นี้ครับรอให้เดือดเดือดเสร็จใส่ต้นหอมผักชีเป็นอันว่าเสร็จเป็นวิธีการทำกับข้าวง่ายๆสไตล์ครัวอ้ายริช ก็เพื่อนๆคนไหนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ครัวอ้ายริชได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อนะครับ มาครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมต้มไปประมาณสัก30 นาทีแล้วนะครับ ก็เดือดแล้วสุกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเติมต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้นะครับ ดูสิครับหน้าตาของน้ำซุปนะครับ มันจะใสแบบนี้เลย น่าทานครับ ไม่มีฟอง ไม่มีคราบเลือดที่ตกค้างนะครับ วิธีนี้จะทำให้กับข้าวของเราน่าทาน แล้วก็เก็บไว้ได้นานนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูครับ ต้มกระดูกหมูเสียเวลาต้มกระดูกหมูสัก 10 นาที 20 นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะมาปรุงแล้วก็ให้ได้หน้าตาแบบนี้ โอเค ผมก็จะใส่ผักที่ผมเตรียมไว้นะครับ ต้นหอมผักชี ผมเป็นคนชอบกินผักชีมากๆ ก็เลยใส่เยอะหน่อยครับ ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วสำหรับเมนูวันนี้ ต้มจืดกระดูกหมูผักกาดดอง เมนูง่ายๆครับ ทำง่ายๆสไตล์ครัวอ้ายริช เพียงแค่เสียเวลาล้างทำความสะอาดกระดูกหมู แล้วก็ต้มผักกาดดองก่อนสัก 10 นาที 20 นาทีนะครับ จะได้กินของอร่อยๆแบบนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครัวอ้ายริช ต้องย้ำเลยนะครับว่าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวอ้ายริช สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ